Samsung Galaxy S24 Ultra จะได้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 ทุกประเทศเลย ส่วน S24 และ S24 Plus จะได้ใช้เป็น Exynos 2400 นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT
Ready? So it
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สื่อจากเกาหลีใต้นะครับรายงานว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S24 Ultra จะเป็นรุ่นเดียวในซีรีส์ที่จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 ในทุกประเทศที่วางจำหน่ายเลยนะครับ ในส่วน S24 และ S24 Plus นั้นจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos 2400 ในส่วนนี้นะครับ ก็มารอดูกันนะว่าเปิดตัวแล้วเข้าไทยแล้วเป็นยังไงนะครับ Galaxy S Series นั้นเนี่ยนะครับ ปกติเราจะใช้ Exynos มาโดยตลอดนะครับ ในส่วนของชิปเซ็ตเนาะ มีน้อยครั้งมากเลยนะครับ ที่จะได้ใช้ในส่วนของ Snapdragon นะครับ แต่ข่าวลือล่าสุดนะครับ จะเห็นได้ว่าชิปเซ็ต Exynos 2400 ที่ผลิตบนกระบวนการ LPP Plus ระดับ 4 นาโนเมตรแบบใหม่ล่าสุดนี้นะครับ Samsung อ้างว่าชิปเซ็ตรุ่นนี้เนี่ย CPU เนี่ยจะเร็วกว่า Exynos 2200 เกือบ 2 เท่า และมีในเรื่องของพลังงานการประมวลผลระดับ AI นะครับถึง 15 เท่า ขณะเดียวกัน Snapdragon 8 Gen 3 ที่ผลิตบนกระบวนการล่าสุดของ TSMC เช่นกันเนี่ย ก็จะมีทั้งเวอร์ชั่นที่ผลิตโดยกระบวนการ 3 นาโนเมตร แล้วก็ 4 นาโนเมตรนะครับ และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องมารอดูกันแหละว่าเจ้าตัว Snapdragon 8 Gen 3 ตัวเนี้ยจะมีความพิเศษมากน้อยแค่ไหน และถ้ามาอยู่ใน Galaxy S24 Ultra แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย